โอ้ยขอบคุณค่ะแม่ ขอบคุณนะคะเจ็ดวิ ฮานอยออกเลขห้องจริงเหรอ เหมือนเขาต้อง standby ไว้เผื่อได้ ถ้าเราหนักรุนแรงหนักอะไรเงี้ย เขาจะได้มาให้ยาให้เราทัน ห้าหนึ่งหนึ่งสาม ศูนย์สี่แปด สองสองขีดศูนย์สองห้าหนึ่งหนึ่งสาม ถ้าเจ็บเยอะบริเวณเข็ม ไม่ค่ะ คือ ก็ไม่อยากให้เขาออกไง ไม่อยากแทงใหม่ไง ใช่ อาการไม่น่าจะเป็นหนัก แต่หมอ หมอบอกว่า คือเขาบอกว่าอะไรวะ โมเดอร์นา อาการก็จะประมาณนี้ ผมมาเป็นทรงเลยตอนนี้ ไม่เอาจะได้ไม่ต้องมาเจาะใหม่ เดี๋ยวพรุ่งนี้ ใช่ น่าจะเดลต้า เฮ้ยหนาว รถนี่ต้องรอไปรับใหม่ ถ้าเราหายจริงๆอะงานแรกเราเล่นได้ปะ เคืองๆใช่ค่ะ มันแค่เคืองๆ พี่พยาบาลเป็น เอฟ ซี เขาก็จะแบบดูแลเป็นพิเศษน่ะ ก็ใช่ปะ คอเสื้อ ยังไม่ได้ไปรับ มันบ่แม่นเลิกเพิ่นแม่นได้สู่ขวัญเอบีมือออกโรงพยาบาล ทุกคนจะร้องไห้ไปแล้วรอบหนึ่งเนอะ เปิดดูไลฟ์คุณลุงแล้วร้องไห้ไหม คิดถึง สิว่าหายยัง ได้กลิ่นรับรสปกติค่ะ ใช่ แต่นี้ไม่ปวดหัว แต่คือแบบ คืออาการมาครบครบแบบรู้เลยว่าเป็นแน่นอนอ่ะ อืม ทีแรกกะว่า จะตรวจแล้วก็ จะตรวจแล้วก็ เออเขาเรียกว่าอะไร ถ้ามันไม่เป็นอะไรหนักมาก จะไปกักตัวที่บ้านอะไรเงี้ย เออ ก็จะได้มีเพื่อนอย่างน้อยก็อยู่กับจวงอยู่กับตองอะไรเงี้ย ทีนี้มันแบบ มันไม่ไหวอ่ะ ไม่อยากดูไลฟ์เลยอ่ะ ฮะ เขาส่งลิงก์มาให้แล้วแต่ไม่ แต่ไม่อยากดู มาบอกว่าไม่ให้ร้องยิ่งจะร้อง โอ้ยข้อเสือ ภาวนาไม่ให้ลุงติดนะ <coughs> เพราะเขา ต้องรับผิดชอบแบบอะไรหลายอย่างอะ ขอบคุณกำลังใจนะคะ มันไม่ได้ร้องแบบ เมื่อไหร่จะหายอะไรเงี้ยแต่มันร้องแบบว่า มันเหงา ได้ได้มันมัดได้แต่ว่าขี้เกียจมัด ตัวเนี้ยข้างในมันไม่มีที่มัด ขี้เกียจเปลี่ยน ไม่อยากดูลุง ดูแล้วมันจะร้องไห้เมื่อกี้ก็ร้อง <laughs> ที่ไรน่ะ คือคนเคย แมน ฝากได้ค่ะ น้ำขิงที่อยู่ในเซเว่นเนี่ย งอแขนได้ไม่เป็นไร อ๋อ มัน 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 มันจะแบบเคืองๆนิดนึงเฉยๆ แล้วก็ แล้วก็แบบ เขาเรียกว่าอะไรอะ คือแอนเป็นคนผิวบางอะทุกคนมันก็เลยแบบ มันสิ มันสิเจ็บกว่าคนปกติไหม บ่อยากเบิ่งไลฟ์สดเราเลย อีหลี ห้องเก้าศูนย์หกค่ะ เขียนชื่อด้วยนะคะ นิชนัน อินทรสอน มันหลายอย่าง วันนี้ก็จะไปรับรถใช่ไหม แล้วก็วันที่สามที่สี่อะไรเงี้ย ก็ต้องเป็น เอ บี อะไรเงี้ย แล้วมันก็ คือเราก็หวังไว้ว่า แต่มัน บอสบอกจะมองหน้าต่าง ถ้ามีอะไรเรียกพยาบาลได้เลย นี่ทุกคน มูเจ้าอ่อน ข่อยบ่ได้เว้าเล่นเด้ มันมาหาได้อยู่ อันนี้ก็เป็นหอการนะคะ เอ่อ เส้นมอขอแอนจะอยู่ฝั่งนี้พอดี อันนี้เป็นโรงจอดรถของ ของโรงพยาบาลข้างหลังอ่ะ มันมองเห็นอยู่นะ เผื่อใครจะมา เผื่อใครจะมา เผื่อจะมีคนมาหา